สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้ในเดือนมกราคมนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับการงานของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยคุณได้ไพ่เทพจันทร์และคุณได้ไพ่หนุมานอยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลนะครับว่าการงานของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ต้องเรียกว่าเยอะจนคุณนั้นวิ่งขาพันละวันกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะคล้ายๆกับชีพจรลงเท้าเลยทีเดียวทำงานไม่หยุดไม่หย่อนอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงแต่เชื่อเถอะครับว่าผลงานของคุณนั้นจะเป็นที่ยอมรับและการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีการงานของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ตัวนะครับหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของงานบริการความสวยความงามเกี่ยวกับแฟชั่นเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารเบเกอรี่จะค่อนข้างที่จะดีมากเป็นพิเศษนะครับแต่การงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้นคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของงานล้นมือรับทำมากเกินไปในช่วงจังหวะเวลานี้เพราะถ้าหากคุณรับมากเกินไปและไม่มีผู้ช่วยรองรับอาจจะทำให้การงานของคุณนั้นมีปัญหาหรือมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าหากคุณมีความพร้อมคุณเตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานของคุณรับรองได้ว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะทำงานได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวแต่คุณนั้นอาจจะต้องเหนื่อยและค่อนข้างที่จะมีเวลาให้กับการงานมากเป็นพิเศษโดยที่ไม่มีเวลาให้กับส่วนอื่นมากสักเท่าไหร่นักซึ่งจะต้องทำ balance ชีวิตให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่พญาราชสีห์คุณได้ไพ่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์และคุณได้ไพ่พระรามกับนางสีดานะครับการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้จะต้องบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะมีความอึดอัดเกี่ยวกับการเงินอยู่พอสมควรเลยทีเดียวคุณอาจจะมีความคิดในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆคุณอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับในเรื่องของกิจการใหม่ๆหรือใช้เงินกับสิ่งต่างๆที่คุณนั้นอาจจะยังจำเป็นต้องใช้แต่คุณนั้นก็อาจจะต้องมีการวางแผนทางการเงินที่ดีนะครับแต่ในเดือนนี้ก็ยังมีคนใกล้ชิดหรือครอบครัวของคุณนั้นให้ความช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินของคุณอยู่การเงินของชาวลัคนาราศีตุลนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้หากคิดจะลงทุนอะไรก็ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างเพื่อช่วยในเรื่องของการตัดสินใจจะเป็นสิ่งที่ดีจะทำงานหรือจะลงทุนการเงินเสี่ยงในเรื่องของอะไรแล้วก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบจะทำให้การลงทุนนั้นได้รับผลตอบแทนที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นกดดันตัวเองจนเกินไปเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะทำให้คุณเครียดโดยใช่เหตุคุณควรจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานเดี๋ยวการเงินก็จะค่อยๆดีตามการงานของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ไปในทิศทางเดียวกันชาวลัคนาราศีตุลจึงขอให้วางแผนทางการเงิน การรั่วไหลการใช้จ่ายให้ครอบคลุมจะทำให้การเงินของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากคนรอบข้างหรือจากการสนับสนุนจากคู่หูจากคู่พันธมิตรจากคู่ค้าหรือแม้กระทั่งจากคนในครอบครัวก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะความรักของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์คุณได้ไพ่พระวิษณุกรรมและคุณได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดอยู่นั้นต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆแต่คุณค่อนข้างที่จะคิดนานพิจารณามากเป็นพิเศษหรือมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างในการที่จะคบหาดูใจใครมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีคนที่มีสตุ้งสตางค์จะมีคนที่มีฐานะหรือมีคนที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยได้ในความรู้สึกของคุณเข้ามาหาคุณเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็ถือได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดอยู่ในช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสได้พบเจอเจอกับคนที่ถูกใจได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆโดยมีเงื่อนไขภายในใจที่คุณนั้นอาจจะยังคิดอาจจะยังคิดถึงความมั่นคงถึงการเจริญเติบโตไปในเรื่องของความรักความเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในช่วงนี้ซึ่งคุณนั้นมีโอกาสที่ได้เจอเจอกับคนที่คุณปรารถนาได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ครับสำหรับคนที่มีคนรักหรือมีครอบครัวอยู่แล้วของชาวลัคนาราศีตุลนั้นช่วงนี้ต้องถือได้ว่าเป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างตัวร่วมกันเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนหอร่วมกันมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหม่ๆจากการทำธุรกิจร่วมกันหรือมีความคิดทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกันซึ่งจะทำให้คุณนั้นสร้างความมั่นคงเติบโตได้อย่างเต็มที่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะเครียดคุณอาจจะคิดคุณอาจจะมีความกังวลมากเป็นพิเศษดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณตั้งใจด้วยความรอบคอบเชื่อได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะนำพาสิ่งดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานให้ดีตามไปด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นก็ถือได้ว่าช่วงเดือนมกราคมนี้ความรักจะช่วยส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีตุลประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินไปในตัวเลยทีเดียวและนี่ก็คือดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคมนี้นะครับ